สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้วิชาภาษาไทยนะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องการฟัง การดู และการพูดนะคะ ก่อนที่เราจะมาเข้าในเนื้อหานะคะ นักเรียนไปดูคลิปวิดีโอนะคะ เรื่องการฟัง การดู และการพูดกันก่อนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
เนื้อหาของในสัปดาห์นี้กันแล้วนะคะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูแปมจะมาให้ความรู้นะคะ ในเรื่องของมารยาทในการฟัง การดู และการพูดนะคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วว่าเนื้อหานะคะจะมีอะไรรออยู่นะคะ ให้เด็กๆนะคะ เตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตามคุณครูแปมมาได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เด็กๆอ่านสถานการณ์ต่อไปนี้นะคะ แล้วก็ช่วยครูแปมนะคะ ตอบคำถามด้วยนะคะ สถานการณ์ที่หนึ่งนะคะ ขณะที่ผู้ให้ความรู้กำลังอธิบายอยู่หน้าห้อง เด็กคนหนึ่งก็แอบรับประทานขนม ส่วนเด็กอีกสองคนนั่งคุยกัน ต่อมานะคะลูก สถานการณ์ที่สอง ขณะที่ชมการแสดงละครของนักเรียนรุ่นพี่ มีเด็กคนหนึ่งพูดเสียงดัง พร้อมกับปรบมือ บางคนยืนบังเพื่อนข้างหลัง อ่ะ ทีนี้เด็กๆลองช่วยกันคิดนะคะว่าสองสถานการณ์ต่อไปเนี้ยเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย ทีนี้ค่ะครูแปมเนี่ยมีคำถามมาถามเด็กๆว่าจากสถานการณ์ข้างต้นนะคะ เมื่อสักครู่นี้ที่ครูแปมอ่านให้ฟังทั้งสถานการณ์ที่หนึ่งแล้วก็สถานการณ์ที่สองเนี่ย เด็กๆคิดว่าการกระทำข้างต้นนะคะ เหมาะสมหรือไม่ เพราะอะไร เด็กๆช่วยกันคิดนะคะ เฉลยก็คือไม่เหมาะสมนะคะ เพราะว่าแสดงถึงผู้ที่ไม่มีมารยาทในการฟัง การดู แล้วก็การชมนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ลูกคุณครูแปมจะพาเด็กๆมาชมมารยาทในการฟัง และมารยาทในการดูหรือชมกันนะคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็ให้ตามคุณครูมาได้เลยนะคะ
ในชีวิตประจำวันของเราต้องฟังเรื่องต่างๆ ตลอดเวลาต้องฟังต้องสื่อสารกับผู้คนมากมาย เราต้องมีมารยาทในการฟัง หนึ่งฟังด้วยความสงบ สองฟังด้วยความตั้งใจ สามปรบมือเมื่อชอบใจ สี่มองหน้าผู้พูด ห้ามไม่ส่งเสียงรบกวน ผู้อื่นเวลาพูดอยู่ หกตั้งใจฟังตั้งแต่ต้นจนจบ เจ็ดไม่แสดงกิริยา ที่ไม่เหมาะสม แปดเมื่อมีข้อสงสัยควรถาม เมื่อผู้พูดให้ถาม ไม่ควรพูดแทรกตอนพูดอยู่ เก้าไม่ลุกขึ้นเดินเข้าเดินออก ในขณะที่ผู้พูดพูดอยู่ มารยาทในการฟังเป็นเรื่องสำคัญเข้าใจไหม เพราะจะทำให้ผู้ฟัง มีมารยาทในสังคม แล้วยังทำให้การสื่อสารเข้าใจ
หลังจากนะคะที่เด็กๆได้ฟังบทเพลงของมารยาทในการฟังกันไปแล้วนะคะ ต่อมาค่ะลูกเรามาทบทวนกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะว่ามารยาทในการฟังนะคะมีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ มารยาทในการฟังต้องมีสมาธินะคะในการฟัง ตั้งใจฟังแล้วก็ตามองผู้พูดนะคะ เพื่อเป็นการให้เกียรติแล้วก็แสดงความเคารพต่อผู้พูดนั่นเองนะคะลูก ต่อมาข้อที่สองค่ะไม่รบกวนผู้อื่นขณะฟัง เช่น ไม่คุยกับเพื่อนๆข้างๆนะคะ หรือว่าไม่เล่นกันจนเสียงดัง ทำให้ผู้อื่นเนี่ยเกิดความรำคาญนะคะ แล้วก็เสียสมาธิในการฟังนั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะ เด็กๆก็คือไม่นำอาหารหรือว่าเครื่องดื่มนะคะ ไปรับประทานขณะฟัง เพราะว่าเป็นการที่เราเนี่ยแสดงถึงความไม่เคารพผู้พูดนะคะ แล้วก็สถานที่ที่เราเข้าไปใช้ด้วยนะคะ เด็กๆ ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือไม่พูดแทรกขณะที่ผู้พูดกำลังพูดอยู่นะคะ เราเนี่ยต้องรอนะคะ ให้ผู้พูดเนี่ยอนุญาตก่อนนะคะ จึงจะยกมือถามหรือว่าแสดงความคิดเห็นนั่นเองนะคะ เพื่อที่ผู้พูดนะคะ ลูกจะได้ไม่เสียสมาธินะคะ ในการพูดหรือว่าการให้ความรู้กับเรานะคะ เด็กๆ
โอเคค่ะนักเรียน เดี๋ยวนักเรียนเอาหนังสือหลักภาษาขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามค่ะ เรื่องการฟังนะคะ ผู้ฟังที่ดี ผู้ฟังที่ดี ไม่ใช่ผู้ที่ฟังเงียบๆเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ต้องเป็นผู้ฟังที่ฟังอย่างมีสมาธิ ตั้งใจฟังเพื่อจับใจความสำคัญนะคะ จับใจความสำคัญให้ได้ว่าจะทำอะไร อย่างไร หรือเรื่องราวที่ฟังนั้นเป็นอย่างไร มีข้อควรปฏิบัติอย่างไรนะคะ หากมีข้อสงสัยต้องซักถามให้แน่ใจ หรือให้ชัดเจนในสิ่งที่จะปฏิบัตินะคะ โดยเฉพาะเมื่อเป็นคำสั่ง เป็นข้อแนะนำ เราอาจจะต้องทวนคำสั่งให้ถูกต้องตรงกันนะคะ ทำความเข้าใจให้ชัดเจนมากที่สุด จะได้ไม่ผิดพลาดนะคะ แม้คำสั่งง่ายๆ ก็อาจจะเผลอทำผิดได้ ถ้าฟังไม่ดี ขาดสมาธิในการฟังหรือฟังไม่ครบนะคะ อาจจะเป็นเพราะเรามัวเหม่อลอยคิดเรื่องอื่นอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นใจความของเรื่องการเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ ทีนี้มาดูข้างล่างค่ะนักเรียน คำแนะนำนะคะ หรือคำสั่งที่ซับซ้อน บางครั้งเนี่ยเมื่อเราได้ยินคำแนะนำนะคะ หรือคำสั่งที่ซับซ้อน หรือยาวขึ้นกว่าปกติ ยิ่งต้องตั้งใจฟังมากยิ่งขึ้นเป็นพิเศษนะคะ เช่น การจะรับประทานผลไม้ให้ได้คุณค่ามากนั้น ไม่ควรรับประทานก่อนหรือหลังอาหารทันที ต้องรับประทานก่อนอาหาร หนึ่ง ชั่วโมง หรือหลังอาหาร สอง ชั่วโมง เพื่อการย่อยที่มีประสิทธิภาพ มิฉะนั้นจะเกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ มีแก๊สในกระเพาะมากขึ้น ทำให้มีอาการปวดท้องนะคะ เปิดหน้าต่อไปค่ะ ทีนี้เมื่อกี้ก็เป็นหลักการฟังคำสั่งที่ซับซ้อนนะคะ ทีนี้เรามาดูตรงนี้หลักในการฟังและปฏิบัติตามคำแนะนำหรือคำสั่งที่ซับซ้อนเราต้องทำยังไงนะคะ การฟังให้เข้าใจเนี่ยจะต้องถูกต้องตรงตามเรื่องนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ ถ้าฟังผิดจำผิดหรือเข้าใจไม่ถูกต้องจะเกิดความเสียหายได้ เช่น ฟังวันเวลาผิด ฟังชื่อสถานที่ผิดเพี้ยนไป ก็อาจจะเสียประโยชน์ที่ควรได้รับตามที่ต้องการนะคะ หรืออาจโกรธเคืองกันได้ การฟังที่มีประสิทธิภาพเนี่ยทำให้เข้าใจจดจำปฏิบัติได้ถูกต้องตามคำแนะนำหรือคำสั่งที่ซับซ้อนนะคะ มีข้อที่ควรปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง เราจะต้องมีสมาธิ มีความตั้งใจในการฟัง ไม่พูด ไม่คุยเรื่องอื่น หรือเล่นกับผู้อื่นนะคะ สอง หากฟังแล้วเกิดความสงสัย เราจะต้องซักถามให้แน่ใจชัดเจน ก่อนปฏิบัติและจดบันทึกไว้กันลืมก็ได้ค่ะอ่ะ ทีนี้นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดเล่มสีม่วงขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยสามสิบค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนคิดคำแนะนำหรือคำสั่งที่ซับซ้อนคนละหนึ่งข้อแล้วเขียนบันทึกนะคะอ่ะ เดี๋ยวครูสีน้ำจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะการรับประทานอาหารเช้าทำให้มีสุขภาพดี รับประทานผลไม้ ดื่มนม และดื่มน้ำมากๆร่างกายจะได้แข็งแรง อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะคำแนะนำหรือคำสั่งที่ซับซ้อนนะคะ นักเรียนจะเขียนตามคุณครูเลยก็ได้ หรือว่าจะคิดขึ้นมาเองก็ได้นะคะ เขียนสัก หนึ่งถึงสอง บรรทัดก็พอนะคะ นักเรียน อ่ะ ทีนี้ มาดูข้อสองตรงนี้นะคะ การฟังเพื่อนพูดคำแนะนำหรือคำสั่งที่ซับซ้อนเนี่ย เราจะต้องปฏิบัติอย่างไรบ้างนะคะ เขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมตามความเป็นจริง หนึ่งเลยเนี่ย เราก็ต้องเป็นคนที่ตั้งใจฟังใช่ไหมคะ แล้วก็สองเนี่ย เราจะต้องปฏิบัติตามคำแนะนำหรือคำสั่งของเพื่อนให้ถูกต้องทันทีนะคะ ตามนี้นะคะ สองข้อ ทีนี้ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะ ข้อที่สองตรงนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูสีน้ำจะอ่านข่าวนะคะ เรื่องทุ่งมะขามหย่องนะคะ จากในหน้าภาคผนวกหน้าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหกสิบนะคะ ให้นักเรียนฟังแล้วเติมคำตอบนะคะ เราจะมาเติมพร้อมๆกันค่ะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้าหนึ่งร้อยหกสิบเลยค่ะ หน้าสุดท้ายนะคะ ของแบบฝึกหัด นักเรียนจะเจอนะคะ จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนดูในกรอบสี่เหลี่ยมข้างบนค่ะ ชื่อเรื่องว่าเรื่องทุ่งมะขามหย่องนะคะ ทุ่งมะขามหย่อง ตั้งอยู่ในอำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีพื้นที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ไร่ เป็นที่ดินส่วนพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ใช้เป็นพื้นที่แก้มลิงนะคะ เพื่อรองรับและป้องกันน้ำท่วมนะคะ โดยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ทรงมีพระบรมราชานุญาตให้ผันน้ำเหนือจากแม่น้ำเจ้าพระยาสู่ที่ดินส่วนพระองค์บริเวณทุ่งมะขามหย่อง และทุ่งภูเขาทองที่อยู่ติดกัน นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อชาวบ้าน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นอย่างมากนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาข้อความจากเรื่องทุ่งมะขามหย่องนะคะ ไปตอบคำถามในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ข้อที่สองกันนะคะ อ่ะ เมื่อกี้นี้ครูสีน้ำก็อ่านเรื่องทุ่งมะขามหย่องจบแล้วนะคะ เรามาดูที่คำถามข้อที่หนึ่งค่ะ คำถามข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาถามว่าทุ่งมะขามหย่องอยู่จังหวัดอะไร คำตอบก็คือ พระนครศรีอยุธยาค่ะ นักเรียนเขียนตอบเลยค่ะ ข้อที่สอง ทุ่งมะขามหย่องเป็นที่ดินส่วนพระองค์ของ ของพระบาทสมเด็จ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ใช้เป็นพื้นที่แก้มลิงนะคะ แก้มลิงเนี่ยก็มีลักษณะเป็นเหมือนอ่างกักเก็บน้ำนะคะนักเรียน ข้อที่สาม พื้นที่แก้มลิงมีประโยชน์เพื่อ เพื่อรอง เพื่อรองรับน้ำ เพื่อรองรับน้ำฝนนะคะ และป้องกันการเกิดน้ำท่วมนะคะ แค่นี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อนักเรียนทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปนะคะ แบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยสามสิบ และหน้า หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ เขียนชื่อให้เรียบร้อยแล้วส่งเข้ามาในอัลบั้มไลน์กลุ่มของห้องเรานะคะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ